สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังแม่เขียว Channel นะคะ มาพบกันที่นะคะ บ้านหัวนาคำนะคะ ตำบลกระเบื้องอำเภอชุมพลนะคะ แม่ๆจ๋าจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านนี้แล้วนะคะ ได้ย้ายกันมาอยู่ที่บ้านหัวนาคำแล้วนะคะ นี่ก็กำลังจะพาแม่เขียวออกไปอยู่ที่นานะคะ เนื่องจากว่าที่บ้านนะคะ ไม่มีร่มให้แม่เขียวอยู่นะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่แคบนะคะ ก็ อยู่ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะคะ ระยะทางออกไปที่นาก็ประมาณ2 กิโลนะคะ2 กิโล เห็นแต่ตูดนะคะ เห็นแต่ตูดตูดใหญ่มาก อันนี้เป็นถนนชุมชนนะคะ ก็จะแคบมากเลย นี่นะคะ เราก็จะผ่าน หมู่บ้านไปนะคะ แล้วก็ออกไปเส้นนอก หมู่บ้านนะคะ นู่นนะคะ เดินตัวอ้วนมาเลย เป็นช้างที่เดินสวยมากเลยแม่เขียว มาแล้วค่ะมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ได้สร้อยคอมาด้วยนะคะ อีกนิดนึงก็จะถึงทางออก เส้นนอกบ้านนะคะ ก็มาถึงเส้นออกนอกหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปทางนู้นนะคะ นี่ก็จะมีนะคะลำน้ำนะคะ อันนี้น้ำมูลบ่ ฮะเธอ อันนี้น้ำมูลใช่ไหม น้ำห้วย ห้วยห้วย
ลงไปนี่เลยไปหาลักกัน
อ๋อก็จะพาแม่เขียวลงเล่นน้ำก่อนนะคะ
ลักคุณเห็นหางเลย
นี่นะคะ เราก็จะได้มี น้ำที่มันถ่ายเทนะคะ ให้แม่เขียวได้เล่นนะคะ อยู่ใกล้ที่อยู่ใกล้สวนนะคะ พาออกมาเล่นได้สบายเลย นางจะได้คลายเครียดนะคะ ที่หมู่บ้านนี้นะคะ เขาก็ ปลูกพริกด้วยนะคะแม่ๆปลูกพริกขายนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเขาตากเท่าไหร่น่าจะเพิ่งตากแล้วก็เพิ่งเก็บกันไป ตากพริกแห้งนะคะ มีพริกแห้งพริกสดขายนะคะ พริกที่นี่เผ็ดมากๆเลยนะคะ นึกว่าน้ำลึก เก่งเก่งมากเลย ได้เล่นน้ำ ไปดูสุดสวยของเราจะเล่นน้ำนะคะ เล่นเล่นไม่ห่วงตัวเองนะคะ <laughs> เล่นน้ำแรงมากแม่เขียว อุ้ย <laughs> กลัวตกมากแต่พ่อควานสามารถอยู่ได้ บนช้างโดยที่ไม่ตก อ้าวทำไมวันนี้ไม่เล่นเลย น้ำลึก อ๋อ น่าจะน้ำลึกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเล่นเหมือนที่พาเล่นอยู่บ้านตะกลางนะคะ น้ำบ้านตะกลางมันจะตื้นนะคะ นางก็เลยเล่นแบบสบายใจหน่อย อันนี้แค่จุ่มๆพอนะคะ รู้ด้วยนะคะ ว่าน้ำลึกน้ำตื้นนะคะ โอ้ยท้องนางใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ไปที่นากันนะคะ สั่งว่าไม่หัวค่ะ สั่งว่าไม่หัว ช้างไม่มีหัวค่ะ ทุกคนเห็นแต่ตูดนะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นทางลงไปที่นาแล้วนะคะ ก็จะเป็นทางแบบนี้นะคะ ทางวัวทางควายเดินนะคะ ขอกินใบไผ่หน่อยนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยูคาของชาวบ้านปลูกไว้นะคะ ที่ติดริมนาตัวเองนะคะ ปลูกไว้สองข้างทางบรรยากาศก็จะดีๆหน่อยนะคะ ตรงนี้ เหมือนลอดอุโมงค์ต้นไม้นะคะ แม่เขียวตูดใหญ่จัง มาที่นี่นะก็จะได้เดินบ่อยหน่อยนะคะ เดินเล่นเดินอะไรนะคะ ได้ยืดเส้นยืดสายหน่อย เพราะว่าที่นี่ก็จะติดกับ ห้วยติดกับน้ำมูลบ้างนะคะ แต่ถ้าน้ำมูลก็ไปไกลหน่อยนะคะ ก็ได้เดินออกมาที่นานะคะ ที่จะพาแม่เขียวมาอยู่นะคะ จากที่บ้านของ แม่พ่อควานนะคะ ก็ จะได้เดินนะคะ เดินยืดเส้นยืดสายหน่อยไม่ได้อยู่ผูกอยู่กับที่อย่างเดียวนะคะ ไปเดินเล่นบ้างนะคะ ตอนเย็นๆแล้วก็ ออกมารับเขากลับไปบ้านนะคะ เพราะว่าที่นายังไม่มีร่ม ที่นาเรายังไม่ได้สร้างบ้านให้แม่เขียวนะคะ ก็เลยเราก็พวกแม่ควานพ่อควานก็คือยังไม่มีบ้านที่นาด้วยนะคะ ก็เลยต้องไปนอนอยู่ที่บ้านของแม่พ่อควานก่อนนะคะ ที่นี่เรายังไม่ได้สร้างบ้านสร้างห้องน้ำหรือมีไฟเลยนะคะ ก็เลยต้องอยู่ที่บ้านกันก่อน อยู่ที่บ้านของแม่พ่อควานก่อนนะคะ ยังไม่สามารถออกมาอยู่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราต้องมีไฟนะคะ มีบ้าน บ้านก็ไม่ได้ทำบ้าน ปูนบ้านอะไรนะคะ เป็นบ้านไม้บ้านกระต๊อบนะคะ ทำอยู่ไปก่อน แก้ขัดไปก่อนนะคะ ก็ไว้มาทำบ้านให้แม่เขียวนะคะ แม่ๆก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ ก็ตามสนับสนุนป้อนผลไม้แม่เขียวนะคะ จะได้มีทุนมาสร้างบ้านให้แม่เขียวนะคะ นี่ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ พวกเราก็เลยรีบนะคะ รีบทุกอย่างก็คือทำให้ทุกอย่างมันลงตัวจะได้พาแม่เขียวมาที่นี่ แล้วก็ จะได้มาสร้างบ้านให้แม่เขียวสักทีนะคะ จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ก็มาถึงที่สวนแล้วนะคะ มาถึงที่สวนแล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นที่ที่พอจะผูกแม่เขียวได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นที่นาตรงนู้นเลยนะคะ ไม่มีร่มเลยนะคะ ต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อน แก้ขัดไปก่อนนะคะ อ้วนมาก แม่เขียวอ้วนมาก ขวัญก็น่าจะผูกไว้ใต้ร่มนี้แหละนะคะ มีเสบียงมาพร้อม คุณปู่ <laughs> หามาให้นะคะ รอสับปะรดมาส่งพรุ่งนี้เช้านะคะ เนื่องจากจะสั่งมาให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ทีนี้ เขาโทรมาบอกว่ารถเข้าสวนสับปะรดไม่ได้นะคะ เนื่องจากที่นู่นฝนตกนะคะ ทำให้รถเข้าไปเอาสับปะรดไม่ได้เลย น่าจะมาส่งพรุ่งนี้นะคะ ก็รอไปก่อนนะแม่เขียว หากินรอไปก่อน มาอยู่ที่ใหม่ มาอยู่คนเดียว แม่เขียวมาอยู่บ้านคนเดียว นี่ก็จะเป็นที่สวนนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยรับชมนะคะ และก็ติดตามนะคะ ช่องของพวกเรานะคะ พังแม่เขียว Channel นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แม่ๆจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ